ขนมจีนน้ำยากะทิใต้ปลาทูน่าในน้ำเกลือ ค่ะ ส่วนประกอบในการทำน้ำยากะทิกระป๋องนะคะ มีอะไรกันบ้างมาเลยนะคะ กะทิหัวกะทิค่ะ หางกะทิ ทูน่าปลากระป๋องในน้ำเกลือค่ะ พริกแกงใต้เป็นพริกแกงขนมจีนนะคะทำน้ำยาขนมจีน กะปิ ตะไคร้หอมกระเทียมและก็ใบมะกรูดค่ะ พร้อมแล้วเราไปทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเอาพริกแกงและก็กะปินำไปโขลกให้เข้ากันนะคะ ใส่ทูน่าค่ะ ทูน่าในน้ำเกลือของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ โอเค แล้วก็ตำค่ะตำให้เข้ากันนะคะ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้กลับกล้องเป็นแนวนอนนะคะ <laughs> คือนี่ตำปลากับพริก ปลากับเครื่องแกงเราเข้ากันดีแล้วนะคะ นี่ค่ะพริกแกงที่เราตำใส่ปลาเข้าไปแล้วนะคะ แล้วเรามาปรุงกันกะทินะคะ แล้วก็เอาเครื่องแกงค่ะ เอาเครื่องแกงไปผัดพอจะแบบให้เครื่องแกงหอมก่อนนะคะ โอเค แล้วก็ผัดแบบนี้นะคะ ให้เหมือนว่าเครื่องแกงสุกอะค่ะ ผัดให้หอมก่อนเลยนะคะ หอมแล้วค่ะ หอมมากเลย นี่ค่ะ แล้วก็ใส่หางกะทินะคะ ตามลงไป หางกะทิ ขอบคุณค่ะ อันนี้เราใส่หางกะทิลงไปก่อนนะคะ แล้วตะไคร้ค่ะ กระเทียมค่ะ หอมแดงค่ะ พวกนี้เราบุกปอแตกนะคะ ขูดไว้ใส่ทีหลังนะคะ ตอนนี้เราก็คนๆหน่อยนะคะ อย่าแบบ เดี๋ยวกะทิมันจะแตกมันค่ะ รอให้มันเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันค่ะ เห็นไหมคะ เดือดแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็มาปรุงกันเลยค่ะ พริกแกงใต้ปรุงไม่ยากเลยนะคะ ถ้าได้แบบพริกแกงดีๆ ไม่ต้องปรุงอะไรยากเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาล แล้วก็เกลือนิดนึงนะคะ เผื่อพริกแกงมีรสเค็มแล้ว แล้วก็เสร็จ คนสักพักหนึ่ง โอเค ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่หัว นี่ใส่หัวกะทินะคะ ใส่หัวกะทิเสร็จ ระวังค่ะ ค่ะ ให้มันเดือดนะคะ เดือดทีเดียว มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ บีบๆหน่อยนะคะ จะได้หอมๆ คนๆ ให้มันเดือดก็ปิดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะ เรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำยากะทิใต้ ใส่ปลาทูน่าในน้ำเกลือค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีผักเคียงที่ส่วนมากคนใต้กินกันคืออันเนี้ยค่ะ ผักดองนะคะ หรือว่าอาจาดค่ะ แล้วก็ถั่วพู มะเขือ แตงกวา ใบผักต่างๆนะคะ สารพัดเลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ